ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะวันนี้เรามานะคะมอบของขวัญแบบชนิดที่ว่าเราต้องรู้คุณค่าในสิ่งที่เรามีนั่นหมายความว่าเรามาเตือนกันนะคะว่าสิ่งที่นะคะก่อนที่เราจะไปโหยหาในสิ่งที่นะคะมันยังมาไม่ถึงเราจะต้องกลับมานะคะรู้คุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้ได้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากโอ้โหวันนี้มาก่อนการในเรื่องราวยังไม่ทันเตรียมนะคะ ข้อมูลหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า วันนี้นะนำในเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับหน้าตาเด็กๆมาอีกรอบหนึ่งกับในเรื่องราววิถีในการที่เราเลี้ยงดูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็น demand และ supply ทุกอย่างมีในเรื่องราวนะคะการที่ไม่พ้นกฎ แห่งเหตุและกฎแห่งผลนะไม่พ้นอย่างนี้สักอย่างนะคะนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะที่เราได้ทำลงนะคะได้ทำลงมันเป็นเหตุดังนั้นเนี่ยผลกับเหตุมันจะสัมพันธ์กันมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะอย่างเช่นนะคะคุณปลูกต้นอะไรอะต้นผักบุ้งนะคะมันไม่มีทางที่จะ เป็นต้นขนุน <laughs> มันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะแตกต่างกันอย่างมากๆนะคะดังนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่ เราต้องรู้นะคะและเข้าใจให้ได้ชัดเจนว่านะวันนี้เนี่ยเราสร้างเหตุอะไรไว้ผลมันจึงตามมาและเราต้องรับมือกับมันให้ได้นะถ้าผลของเหตุในอดีตเนี่ยมันเป็นที่ไม่ถูกใจเราจะต้องสร้างเหตุใหม่สร้างเหตุใหม่มันเลยทันทีสร้างเหตุในชนิดที่ว่าเรานะคะเป็นเขาเรียกว่าสร้างเหตุที่นะคะมันจะเดินทางไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการและของขวัญในวันนี้นะคะหัวข้อที่มันทอจี้เอามามอบให้ก็คือรักในสิ่งที่คุณมีก่อนที่ชีวิตจะสอนให้ รักในสิ่งที่คุณเสียไป มันซาบซึ้งมากนะคะมันโทจี้แปลมาจากภาษาอังกฤษใช้คำว่า Love what you have before life teach you to love what you lost นะคะดังนั้นสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันนะไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นรถที่อยู่อาศัยนะคะเสื้อผ้าและก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะมือถือทุกเครื่องอะไรต่างๆนะคะจงดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีในสิ่งที่มีปัจจุบันรู้จักขอบคุณนะคะ ชีวิตและนะคะสุขภาพของคุณในวันนี้ให้ได้ด้วยก่อนที่นะคะที่คุณจะไปนั่ง ขอบคุณตอนป่วยนี่มีดาราดังท่านหนึ่งนะคะท่านก็ มานำในเรื่องประสบการณ์ชีวิตตอนที่ท่านป่วยเรียบร้อยแล้วมาขอบคุณชีวิตนะตอนที่ป่วยตอนที่ไม่ป่วยไม่ได้แยแสไม่สนใจในเรื่องราวสุขภาพร่างกายชีวิตเลย พอไปถึงจุดที่นอนป่วยก็มานะขอบคุณชีวิตขอบคุณสุขภาพและสุขภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยนะคะมีตัวอย่างของผู้ที่ไม่เคยขอบคุณร่างกายและชีวิตและสุขภาพก็แย่แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุของการที่ตัวเองป่วยก็มาจากสภาวะอารมณ์และความรู้สึกการที่ใช้คำพูด บางคำพูดและทุกคำพูดเนี่ยนะคะกลับเข้ามาหาตัวเองนะเหมือนเป็นหอกทิ่มแทงในตัวเราเองเพราะไม่รู้ความไม่รู้การไม่ศึกษานะคะและต้องการรู้ในเรื่องของชีวิตมันจึงเป็นเหตุที่สร้างความทุกข์นะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นโลกพลังงานใหม่ทุกคนกระเพื่อมนะในเรื่องราวของการที่ให้ทุกคนตื่นรู้ไปพร้อมๆกันจากการรู้ว่าพลังงานในชีวิตของเรามันมีความสำคัญมากตั้งแต่ความคิดความรู้สึกคำพูดและการกระทำที่สอดคล้องกันทั้งหมดนะคะแล้วหัวข้อในวันนี้นะเป็นเรื่องราวของจงบอกรักตัวเองด้วยนะคะ จงรีบบอกรักตัวเองก่อนที่จะไม่มีตัวเองให้บอกรักนึกออกไหมอันนี้คือเราต้องนะคะใช้เวลาของเราที่มีอยู่และทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำด้วยการบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองนะก่อนที่จะไม่มีอะไรให้บอกรักไม่มีอะไรที่จะให้ขอบคุณถึงเวลานั้นมันก็จะสายเกินไปนะคะอันนี้เป็นหัวข้อที่จะมาเตือนในทุกๆเรื่องนะก่อนที่คุณจะไปสู่ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่านี้คุณต้องผ่านด่านของการรู้คุณค่าในสิ่งที่มีก่อนเมื่อไหร่ที่คุณรู้คุณค่าในสิ่งที่มีนะในกฎของพลังงานนะสิ่งไหนที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายสิ่งไหนที่คุณขอบคุณสิ่งนั้นก็จะเพิ่มพูนนะในทางตรงข้ามสิ่งไหนที่คุณบ่นกลด่าสิ่งนั้นก็จะหดตัวไปนะพลังงานมันก็ทำงานแบบนี้ความเป็นจริงของโลกพลังงาน ไม่มีอะไรที่จะเป็นความลี้ลับซับซ้อนไม่มีอะไรที่จะนะมาเล่นมนต์กลคาถาได้ดีไปมากกว่าคุณทำนะชีวิตด้วยตัวคุณเองแล้วเมื่อไหร่ที่คุณอยู่นะในเรื่องราวสนามพลังงานบวกสนามพลังงานบวกของคุณนักวิทยาศาสตร์เขามีการทำงานวิจัยเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ที่คุณนะมีสนามพลังงานคลื่นพลังงานดีๆมันก็เหมือนมีนะคะเหมือนมีแบบว่าเกาะคุ้มกันเป็นออร่านะคะรัศมีคุ้มกันออกมาจากร่างกายคุณนะและดังนั้นน่ะสิ่งไหนที่คุณไม่อนุญาตให้นะคะ เข้ามานะคะในคลื่นสนามพลังงานคุณนะคะก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ดังนั้นการที่จะสร้างเกาะนะคะพลังงานชีวิตดีๆนะคะให้กับชีวิตคุณคุณเท่านั้นทำได้ด้วยตัวเองและหลักการนะคะหลักการในการทำนะคะมันก็มี เวิร์กช็อปเยอะแยะมากมายเมื่อวานมันทอจี้ให้เวิร์กช็อปหนึ่งนะคะเวิร์กช็อปหนึ่งคำถามคือคุณเอาไปใช้บ้างไหม คำถามหนึ่งนะคะเข้ามาดู 99 คนน่ะนะคะ99 คน 17 คนเนี่ยดูอย่างจริงจังมากนะคะในเรื่องเวิร์กช็อปหนึ่งเมื่อวานคำถามคือวันนี้ใครทำบ้าง ใครทำบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่เรียบง่ายมากในการที่จะช่วยเหลือชีวิตตัวคุณเองให้พ้นจากนะคะในเรื่องราว เขาเรียกว่า มันก็เข้ามาสู่หลักการรู้คุณค่าชีวิตตัวคุณด้วยนะคะคือเวิร์กช็อปเมื่อวานแล้วเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายด้วยเป็นรู้นะคะเป็นเรื่องราวของการรู้คุณค่าความสามารถในตัวคุณเองตัวคุณด้วยในเวิร์กช็อปหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็มาย้ำเตือนอีกนิดนึงนะคะมาสั้นๆง่ายๆนะคะมาสั้นๆง่ายๆนะคะเพื่อให้พวกเราเข้าใจรู้คุณค่าในชีวิตของตัวเราเองนะคะให้ตระหนักรู้เรื่องนะคะกระบวนการสร้างความสุขและความทุกข์มันเริ่มต้นตั้งแต่ความคิด <laughs> ความคำพูดความรู้สึกคือกระบวนการโลกภายในเนี่ยมันสำคัญมากและนะคะกลไกในเรื่องของโลกภายในเนี่ยมันสร้างเหตุการณ์สถานการณ์นะคะที่ให้คุณเจอกับโลกภายนอกโอเคไหม วันนี้นะคะก็มาสั้นๆง่ายๆตามที่พูดจริงๆแล้วเป็นวัน holiday เสาร์อาทิตย์นะคะพักผ่อนให้เต็มที่นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขอย่าลืมนะเวิร์กช็อปหนึ่งนะคะเวิร์กช็อปหนึ่งสำคัญมากถ้าเกิดใครเข้ามาฟังใหม่ๆไม่รู้เวิร์กช็อปหนึ่งคืออะไรไป กดไปนะคะของไลฟ์เมื่อวานเนี่ยผู้คนเข้ามาดูเยอะมากมายใช้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะบอกเลยว่ามันสร้างพลังมหัศจรรย์จริงๆขอบคุณมากค่ะ